สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะ พี่ๆวันนี้ หนูว่าตั้งใจมา เข้าป่าเพื่อที่ มาเดินแคมป์มาตั้งใจเอาของมาให้คนป่านะ ซึ่งวันนี้ ตอนนี้หลงป่านะ แล้วก็ ฝนตกหนักมากเมื่อกี้นี้สักพักหนึ่ง แต่ตอนนี้ฝนซาลงแล้ว ซึ่งวันนี้เราเตรียมเสื้อกันฝนมาเพราะว่าฝนตก แต่ว่าตอนนี้ เราหาทางออกไม่เจอนะพี่ๆ ตอนนี้หนูอะติดอยู่ในป่า ซึ่ง ที่ตรงเนี้ย หนูเคยมาแล้ว แต่รู้สึกว่ามันรกขึ้น มันรกขึ้นแล้วเราแบบ ไม่ได้มานานแล้วอะพี่ๆเรารู้สึกว่าวันนี้มาเรารู้สึกแบบ แปลกๆยังไงไม่รู้แล้วตอนเนี้ย มาจะครบวันจะครบ ทั้งวันแล้วเนี่ยยังหาทางออกไม่เจอเลยนะพี่ๆซึ่งวันเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเจอทางออกหรือเปล่า แต่เราก็อยู่ตามน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดิน ตามแหล่งน้ำไปนะ เส้นทางน้ำไป เราอาจจะหาทางออกเจอ ซึ่งเมื่อเช้ามาเนี่ยฝนตกหนักมากพี่ๆเราก็เลยต้องหลบ อยู่ในป่าแบบนึงจนกว่าฝนจะซาเพราะว่าฝนตก มา2 วันแล้ว วันนี้แดดก็ยังไม่ออกนะตอนนี้เรา ติดอยู่ในป่านะพี่ๆเรายังหาทางออกไม่เจอนะ ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งตรงนี้ก่อนนั่งพักตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยหาทางออกใหม่นะคะ เราก็ มาคนเดียวเนาะซึ่งเราก็ตอนแต่ว่าตรงเนี้ยเราเคยมาแล้วแหละ เคยมาแล้ว แต่ว่าที่เคยมาเนี่ยมันจะเป็นข้างล่างแต่หนูเดินมาข้างบนแป๊บเดียวเนี่ยหนูหาทางกลับไม่เจอ แต่เราก็จะเดินตามน้ำนี่แหละ ป่ามันค่อนข้างที่จะรกขึ้นตรงนี้ ก็จะทำให้เรางงนิดนึงเส้นทางการเดินอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะหาทางกลับกัน ว่าเราจะออกจากที่นี่ได้ไหม เพราะว่าตอนเรามาเราก็เดินทางแบบที่เราเคยมา แต่ทำไมเราจะกลับแล้วเราหาทางนั้นไม่เจอนะพี่ แบบ ไม่รู้ว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะอะไร เราหาทางเดินไม่เจอ เราก็ จะลองดูนะ ยังไงเราก็ต้องออกจากป่าให้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็ตกปล่อยๆเนาะอาจจะตกไม่เยอะแต่ก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เราต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกัน ซึ่งเรามาคนเดียวแล้วอากาศชื้นแบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวและอันตรายมาก เดี๋ยวเราจะหาทางกลับกัน ตอนนี้เราก็ งั้นขอนั่งตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะหาทางกลับกันนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นทางออกไหม ตอนนี้เราติดอยู่ในป่านะพี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับทางเดิมนี่แหละว่าจะเจอทางออกไหม ค่อนข้างที่จะ ป่ารก พอสมควร วันนี้สภาพอากาศเย็นมากฝนตกมา2 วันแล้วนะวันนี้คิดว่าฝนมันจะหยุดตกแต่เราก็เตรียมเสื้อมา มันก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ตอนนี้เราติดอยู่ในป่า หาทางออกไม่เจอ คนต้นไม้ต้นใหญ่มาก เหมือนเป็นต้นตีผึ้งหรือเปล่า พี่ดูมันมีแบบ เหมือนเขามาทำรอยไว้ขึ้นต้นไม้เห็นไหม ผมว่าเหมือนเป็น คนไปตีผึ้งกันอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ตอนนี้หนูก็ ติดอยู่ในป่าหาทางออกไม่เจอ เราจะหาทางออกกัน ไม่รู้ว่าจะเจอทางออกไหม รู้สึกว่าป่าตรงนี้มันค่อนข้างรก แล้ววันนี้ชื้นมากเพราะว่าฝนตกมา2 วันแล้วเราก็ไม่คิดว่า วันนี้จะยังตกอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้ากัน เป็นป่าค่อนข้างที่แบบ น่ากลัวมากตอนนี้เรายัง หาทางออกไม่เจอ เราก็เดินมา ก็ลึกอยู่พอสมควรเนาะ ไม่คิดว่ามันจะแบบ เหมือนมีอะไรสักอย่างอะทุกคน คนได้ยินเสียงนกไหม ตอนนี้เรามาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วตอนนี้ เกือบ เวลาตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้ว มันเริ่มมืดแล้ว แต่เรายังหาทางออกไม่เจอเลยทุกคน เห็นไหม ไม่รู้ว่า ทางที่เรามาเนี่ยมันถูกไหม คนตอนนี้วังเวงมาก เดี๋ยวเรากลับ เดินทางน้ำดีกว่า เรากลับไปตั้งหลักใหม่ เราจะใช้เส้นทางน้ำนะ น่าจะปลอดภัยกว่า เนาะ นี่ตอนนี้เรากลับมาอยู่เส้นทางน้ำแล้ว เราจะใช้เส้นทางน้ำนี่แหละ เราจะเดิน ตามแหล่งน้ำไป เดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้ก่อน เนาะพี่ๆเนาะ เพราะว่าเราเดินหาทางออกมาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอ เราจะนั่งพักตรงน้ำนี่แหละ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อกัน เงียบมาก รู้สึกว่าเริ่มมืดแล้วเห็นไหม พี่ๆค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมาก เพราะเรายังหา ทางออกไม่เจอ รู้สึกแบบ หิวแล้วอะ เพราะมัน5 โมงกว่า4 โมงเกือบ5 โมงกว่าแล้วนะ เรายังหา ทางออกไม่เจอ วันนี้สภาพอากาศคือฝนตก มา2 วันแล้ว แล้วก็ครึ้ม ตอนนี้ก็ยังตกปรอยๆอยู่ ซึ่งเราไม่คิดว่า เราจะ เดินเข้ามาแบบ เราเดินเข้ามา ลึกขนาดนี้ เรารู้สึกเดินเดินเดิน แต่วันนี้เราตั้งใจมาหาคนป่าแต่เราไม่เจอเขา แล้วเราจะกลับเราหาทางออกไม่เจอ ก่อน เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราเห็นหินใหญ่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาเยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปนั่งในหินก่อนไปหลบฝนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะหลบฝนกันนะคะพี่ๆ ตอนนี้เราเจอ หินใหญ่นี่เห็นไหมมันเข้าไปหลบได้เดี๋ยวเราจะ เข้าไปนั่งหลบข้างในก่อน ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนได้บ้าง ตอนนี้เราหลบฝนกันนะพี่ หิวมาก เพราะว่าเราเอาของมา พอกินนะ แบบไม่คิดว่ามันจะอยู่นานทั้งวัน คิดว่าจะมาติดอยู่ในนี้นะคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะหลบอยู่ตรงหินในนี้แหละมันค่อนข้างร่มนะแต่เนี่ยรู้สึกว่าฝน โปรยๆลงมา จะแอบอยู่ในหิน หลบฝนในนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะหลบฝนตรงนี้นะพี่ แต่เราต้องดูให้ดีก่อน ทุกคนตอนนี้หิวมาก เพราะว่าเราหาทางออกมาสักพักแล้วยังไม่เจอ พี่ๆได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเมื่อกี้มีเสียงแบบ คนเหยียบกิ่งไม้อยู่ฝั่งนู้นน่ะ พี่ๆเหมือนได้ยินเสียงหมูป่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูตรงนี้นะ เสียงแบบคล้ายๆเสียงสัตว์ป่า เฮ้ย เฮ้ย มันร่วงมาได้ไงอะ เฮ้ยมันร่วงมาจากข้างบน เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้นะ ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ย ตรงหินเนี่ย ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้พี่ พี่ได้ยินเสียงมาจากข้างบนฝั่งเนี้ย เดี๋ยวจะให้พี่ดูกล้องหลัง เมื่อกี้ได้ยิน เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไร แต่เมื่อกี้เสียงเหมือนกิ่งไม้หักหรือว่า เสียงแบบ กิ่งไม้มันหักมาจากฝั่งนู้นน่ะมันลงมาจากฝั่งนู้นน่ะพี่ๆ เสียงของน้ำ ตอนนี้เริ่ม ระแวงแล้ว เริ่ม รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วพี่ๆ เสียงมาจากฝั่งนู้น หามองก็ไม่เห็นนะ เสียงอะไรอ่ะเสียงสัตว์ป่าเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้น้ำนะเรายังหาทางออกไม่เจอ เสียงเหมือนวิ่งไปฝั่งนู้นนะพี่เสียงเหมือนมีเสียงวิ่งไปฝั่งนู้น ใครอ่ะ อะไรร่วงลงมาพี่ คุณเห็นอะไรร่วงลงมาไหมที่มันร่วงมาตรงน้ำอ่ะ แล้วกิ่งไม้มันหักมาจากฝั่งนู้น ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆนะ ฝนแบบฝนตกปล่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะหาทางออกก่อนนะพี่ รู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัยมาก เดี๋ยวหนูจะขอ หลบ หาที่หลบใหม่ก่อนเราจะหาทางออกนะตอนนี้หิวมาก เพราะว่า จะ6 โมงแล้ว เริ่มมืดเริ่มครึ้มแล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวหนูอ่ะขอหาที่พักใหม่ก่อน เอาไว้หลบนะ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีเสียง ไม้ร่วงมาจากข้างบน เดี๋ยวหนูจะ ขอหาที่พักใหม่ก่อน เพราะว่านั่งตรงนี้มาสักพักละได้ยินเสียงเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆละ เสียงมาจากฝั่งนู้น เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีตัว ไม่เห็นนะแต่ได้ยินเสียง เสียงมันมาจากฝั่งนู้นนะพี่ๆเสียงมาจากข้างบนฝั่งนู้น เดี๋ยวหนูขอหาที่หลบใหม่ดีกว่า แล้วหนูจะ หาทางออกแล้ว แล้วไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าถ้ามืดกว่านี้เราติดอยู่ในป่าแน่นอน